ไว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 ไปทีไวไปทีไวไปโกลากามาตาชิโกราบาเรตาซาตานามิโซริกิ
เฮ้ยแต่ละมือแต่ละเดย์วันๆกูเจออะไรอีกแล้ววะเนี่ย มันคืออะไรไว้ซ่อง
มันคือคนบ้าเพ่
เออ กูรู้แล้วว่าเขาเป็นคนบ้า คนสติดีๆเขาไม่ทำอะไรแบบนี้หรอก ถ้ามึงไปก็ไม่มีประโยชน์ทำไอ้จาร์ดที่ฟ้าไอ้จาร์ดมันคืออะไรวะเนี่ย
นี่คือการทำพิธีของคนทรงในประเทศเขมรตอนเวียดนามนะหรือว่าพวกเขมรกอมนั่นเอง เป็นการทำพิธีที่เชื่อกันว่าจะช่วยส่งเสริมเมตตามหานิยม ค้าขายร่ำรวยร่ำรวย กับคนที่มาทำพิธีอย่างดีเยี่ยมเลยนะส่วนมากคนที่จะมาให้ทำพิธีนั้น จะเป็นพวกแม่ค้าออนไลน์ หรือว่าทำอะไรที่เกี่ยวกับค้าขายนะและพอหลังจากการทำพิธีให้นั้น พวกเขาส่วนใหญ่ก็ประสบความสำเร็จกันอย่างน่าเหลือเชื่อ จากเดิมที่ขายของกันไม่ได้เลย
ก็กลับกลายมาขายเป็นได้เป็นแสนเป็นล้าน
ฮือร้านเจ๊ง อลอเล่นนะกลับกลายเป็นธุรกิจที่ทำอยู่นั้นเจริญรุ่งเรืองมากกว่าเดิมทำให้ร่างทรงคนนี้นั้นยังมีลูกศิษย์ยังมีงานจนถึงทุกวันนี้ สาธุ99อะนะ
เออ ถ้าอย่างนี้ต้องลองของสักหน่อย
พี่เหมียวจะทำอะไรเพ่
กูจะให้เข้านั้นสวดให้กู
จะดีเหรอเพ่
มันต้องร้อง ท่านร่างทรงหนึ่งอัลบั้มบรรจุ
ไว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 ไปทีไวไปทีไวไปโกลากามาตาชิโกราบาเรตาซาตานามิโซริกิ
เออ กูไม่ไหวละ
ใจเย็นพี่เหมียวเพ่
จะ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 
ตึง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 
โอ้โหมีท่อนฮุกด้วยฮะ
ตึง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 
จะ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  พอละเหนื่อย เสียงเขาจะส่งไปไหนของเขาวะนะ จบแล้วมั้งสาธุ ฮะมึงยังไม่จบอีกเหรอ เฮ้ชีวิตใครเห็นก็ว่าบ้า แต่คนเขมรกลับมองว่าเป็นผู้วิเศษซะงั้นแบบเบอ
อย่าว่าแต่คนเขมรเพ่ถ้าคนไทยบางกลุ่มเจอนี่เขาก็ไหว้เพ่
เฮ้เอาที่มึงสบายใจแบบเบอ
เราเรื่องต่อมาก็เป็นเรื่องจากกรณีงานผสมพันธุ์สมรสระหว่างนางอึ่งฮิโมะขั้วโลกเหนือ กับนายจิ้งจกแอฟริกา ตอนนี้ก็จบพิธีงานแต่งไปแล้วนะครับ ทั้งคู่ก็พาไป featuring ผสมพันธุ์ณบริเวณหนองน้ำในนครวัดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทุกท่านอาจจะสงสัยว่าอึ่งฮิโมะขั้วโลกเหนือกับจิ้งจกแอฟริกาเมื่อ featuring กันจะเป็นอย่างไร เราต้องขออภัยทางผู้ชมด้วย เราไม่สามารถเอาภาพนั้นมาให้พวกท่านดูได้จริงๆ
ถามกูหรือยังว่ากูอยากจะดูหรือเปล่าเสียใส่ตาเฮ้ย
แต่ทางเรานั้นก็ได้เจอภาพที่เขานั้นได้เจอกันครั้งแรกนะครับ อีกคนหนึ่งก็ออกมาจับแมลง อีกคนหนึ่งก็น้ำท่วมรู และเขานั้นก็ได้มาเจอกันกับภาพนี้ครับ
ดูไปดูมา มันก็เหมือนเหมือนกันนะเนี่ย
เมื่อตามาจ้องตาก็เกิดสิ่งแปลกๆในจิตใจ บวกกับความเหงาที่เขาทั้งคู่นั้นไม่มีใคร จึงก่อเกิดความรักในจิตใจขึ้นมา อึ่งฮิโมะกับจิ้งจกแอฟริกาจะครองคู่กันตลอดไป
<coughs> แต่เราก็หา กัน จนเจอ มันนานแค่ไหน ที่รอเธอมา ฝนตก นี้บอกได้เลยคุ้มค่า เมื่อมีใครสักคนข้างกายเฮ้ยขนลุก
แล้วนี่ก็คือคลิปงานกาล่าดินเนอร์ของพวกเขานะครับ ในงานนั้นก็มีแขกเหรื่ออย่างมากมาย อาทิเช่น ตุ๊กแกเผือกแคเมรูน ตัวอีเห็นขแมร์ ตัวตั๊กแตนปาตังก้าปาปัวนิวกินี หรือว่าจะเป็นตัวด้วงทะเลทรายซาอุดิอาระเบียก็มีนะครับ พวกเขามากันพร้อมหน้าพร้อมตาเพื่อจะมายินดีกับงานแต่งคู่บ่าวสาวคู่นี้
โอ้โหแต่ละตัวสภาพ
และส่วนอาหารหลักนั้นก็คือแมลงนั่นเอง โดยทางภัตตาคารอาหารของร้านนี้ก็ได้เปิดไฟล่อแมลงหนึ่งดวง เพื่อให้แมลงนั้นมาตอมหลอดไฟ แล้วแมลงนั้นจะตกอยู่บนโต๊ะ แล้วพวกเขานั้นก็จะจับกินกันนั่นเอง เมียงพระสุดๆไปเลยอ่ะ
เฮ้อชีวิตกูต้องมาดูอะไรวะเนี่ยแบ๊เบอ อะไรอีกวะเนี่ย
บุคคลที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้ เขาได้สมญานามว่าไมเคิลแจ็กสันแห่งประเทศกัมพูชา
มันแปลกตรงไหนวะ
ใช่แล้วสำหรับคนทั่วไปนั้นมันก็ไม่ได้แปลกอะไร เพราะว่าคนทั่วไปนั้นใครๆก็สามารถเต้นท่าไมเคิลแจ็กสันได้อะนะ แต่เขาคนนี้นั้นได้บอกกับคนเขมรว่าตัวเขานั้นไม่เหมือนใครแน่นอน เพราะว่าคนอื่นๆที่เต้นท่าไมเคิลแจ็กสันนั้น เขาอาจจะศึกษาท่าเต้นจากซีดีจากวิดีโอของไมเคิลแจ็กสันแล้วก็แกะท่ามาเต้นจนเต้นตามได้อะนะ แต่เขาคนนี้นั้นที่พิเศษกว่าคนอื่นๆนั้นก็คือ เขาบอกว่าครั้งหนึ่งที่เขาอยู่เมืองนอกนั้น เขาก็ได้เป็นหนึ่งในทีมหางเครื่องของไมเคิลแจ็กสันนั่นเอง
โอ้โหบ้านนอกบ้านนอกใช้คำว่าหางเครื่องแบบเบอ
และในบางครั้งที่ทางไมเคิลแจ็กสันนั้น on tour เขาก็จะเป็นทีมแดนเซอร์ติดตามไปเต้นด้วยนะ
บ้านนอกบ้านนอกใช้คำว่าแดนเซอร์
และในช่วงเวลาที่ว่างๆนั้น ทางตัวเขาและก็ลูกทีมและไมเคิลแจ็กสันนั้น ก็จะมาซ้อมท่าเต้นด้วยกัน และบางท่าที่เขาเต้นอยู่นี้ ทางไมเคิลแจ็กสันนั้นก็ได้สอนเขากับมือด้วยนะ มันก็เลยทำให้เขานั้นเป็นคนที่มีชื่อเสียงในประเทศเขมร จนได้รับฉายาว่าไมเคิลแจ็กสันแห่งเขมรนั่นเอง เรื่องที่เขาพูดมานี้ ใครได้ยินก็บอกว่า บ้าไปแล้ว มันไม่จริงอ่ะ มันเป็นไปไม่ได้หรอก ใครไม่เชื่อ แต่คนเขมรเชื่อนะ เออ
เฮ้ย บ้าบอคอแตกซะจริงๆ ทำไมเราคนเขมรเขาชอบเชื่ออะไร ติงตองติงตอง บ้าบอคอแตกอะไรแบบนี้วะ เขาไม่ลองคิดบ้างล่ะ ว่าไมเคิลแจ็คสันเขาอยู่ยุคไหน แล้วคนที่เห็นเต้นยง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 อยู่ตรงเนี้ยเขาอายุเท่าไหร่ ทำไมพวกคนเขมรที่เชื่อเรื่องโมเมนต์ของตาคนนี้ ถึงไม่ลองเอาเหตุผล อายุบวกลบคูณหาร เราก็บวกความน่าจะเป็น แล้วก็ความเป็นไปได้ ว่าตาคนนี้เขาพูดจริงหรือเปล่า ทำไมคนเขมรเขาไม่คิดแบบนั้นวะ
ง่ายๆเลยนี่ ถ้าเขาคิดอะไรแบบนั้นได้ มีเหตุมีผลมีสมอง ก็จะเป็นคนเขมรเลยเบ้
เออ จริงแฮะ ถ้าอย่างนั้นก็พวกคุณมึงก็จงอยู่กับความหลอกลวงต่อไป เรื่องหลอกลวงคนเขมรเชื่อหมด แต่ถ้าเป็นเรื่องจริง คนเขมรก็จะบอกว่ามันคือเรื่องหลอกลวง ถ้าคุณมึงมันสมองกลับด้านอยู่ แล้วประเทศคุณมึงจะเจริญกี่โมงแม่เหมอ
ก่อนที่เราจะจากกันในวันนี้ เราจะพาท่านผู้ชมนั้นมาดูแรปเปอร์ขแมร์ มาดูการแต่งตัวของพวกเขาว่าเทรนด์แฟชั่นแรปเปอร์ขแมร์ปี 2025 นี้เป็นอย่างไรกันบ้างอะนะ
เออ มันตัวอะไรอีกแล้ววะเนี่ย
จากผู้นำแฟชั่นแรปเปอร์ขแมร์คนนี้ ตั้งแต่หมวก แว่นตา เสื้อผ้า กางเกง แม้แต่รองเท้า พอรวมราคากันแล้ว ราคาก็อยู่ที่หลักล้านอะนะ
โอ้โห แค่ชุดนี้ก็เป็นล้านเลยเหรอพี่
ว้าว
เออ ล้านบาทใช่ไหม
ล้านเรียวเขมร
โอ้โห สภาพชุดแรปเปอร์เขมร ถ้ามาเดินตามถนนแถวบ้านกู นี่มันคนบ้าชัด
ๆ ถึงคนประเทศไทย คนต่างโลก หรือว่าคนในโลกนี้จะมองเขาว่าเป็นคนบ้า แต่ในสายตาคนเขมรนั้น นี่มันคือชุดแฟชั่นปี 2025 ของพวกเขาชัดๆ มันดูทั้งเท่ทั้งแบดอะไรแบบนี้
เออ จะแบดหรือว่าจะบ้า เอาดีๆ เฮ้ย ไปดีฟ่า สมองกูไปหมดละ ท่านใดที่หลงเข้ามาดูคลิปของเรา กรุณากดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ใบมะกรูด เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยเด้อ EP นี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่ EP หน้า สวัสดีครับ เมียงพระ